สวัสดีครับ เดินหน้าประเทศไทยกับผมสุภชาติสุภเมธีนะครับแม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำที่เปรียบเสมือนเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงชีวิตของคนกรุงเทพมาช้านานนะครับทั้งในด้านของการเดินทางสัญจรคมนาคม รวมถึงวิถีชีวิตชุมชนต่างๆ เกิดขึ้นที่นี่ อีกไม่นานครับริมสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานั้นกำลังจะเปลี่ยนไป เมื่อรัฐบาลมีโครงการพัฒนาและฟื้นฟูปรับภูมิทัศน์ริมสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา กับโครงการที่ชื่อว่า โครงการพัฒนาริมฝั่งเจ้าพระยาเจ้าพระยาฟอครับ
เจ้าพระยา สายน้ำที่นำพาความศักดิ์สิทธิ์จากขุนเขาสู่ทางภาคเหนือของประเทศไทย สร้างสรรค์ความอุดมสมบูรณ์ เชื่อมโยงสู่ที่ราบเบื้องล่าง เชื่อมโยงสรรพสิ่งแห่งธรรมชาติกับมนุษย์ ก่อให้เกิดภูมิปัญญาความรู้ที่หลอมรวมเป็นพลังวัฒนธรรม มีบทบาทหล่อเลี้ยงชีวิต เศรษฐกิจ วิถีชุมชนและวัฒนธรรม ปัจจุบันแม่น้ำเจ้าพระยาเสื่อมโทรมหลายด้าน ทั้งคุณภาพน้ำจากการปล่อยน้ำเสียจากโรงงานและชุมชน โดยไม่ผ่านการบำบัด ทิ้งขยะสิ่งปฏิกูล การปลูกบ้านเรือนในแม่น้ำ ปัญหาคุณภาพชีวิตของชุมชนริมฝั่งน้ำ ลมหายใจของเจ้าพระยาอ่อนแอลงไปเรื่อยๆ ใครจะดูแลแม่น้ำของเรา มาร่วมกันฟื้นฟูดูแลแม่น้ำให้กลับมามีสุขภาพดี พัฒนาภูมิทัศน์ให้งดงาม สมกับเป็นมรดกแห่งชาติ พัฒนาชุมชน สืบสานมรดกวัฒนธรรมริมฝั่งน้ำให้ยั่งยืน แนวคิดโครงการคือ เจ้าพระยาเพื่อทุกคน
หากโครงการพัฒนาริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาเกิดขึ้น ประโยชน์สูงสุดที่ประชาชนจะได้รับนั้นคืออะไร ข้อกังวลรวมถึงผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นกับประชาชนริมสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานั้นจะเป็นอย่างไร ติดตามในเดินหน้าประเทศไทยวันนี้ครับ มติครม. 12 พฤษภาคม 2558 ให้มีโครงการพัฒนาริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งกระทรวงมหาดไทยและกรุงเทพมหานครต้องการเพิ่มพื้นที่สาธารณะริมน้ำให้ทุกคนสามารถเข้าถึงแม่น้ำเจ้าพระยาอย่างเท่าเทียม เป็นทางเดินปั่นจักรยานระยะทาง 57 กิโลเมตร เริ่มต้นเส้นทางนำร่อง 14 กิโลเมตร จากสะพานพระราม 7 ถึงสะพานพระปิ่นเกล้าฝั่งละ 7 กิโลเมตร ผ่าน 33 ชุมชนใน 4 เขต คือดุสิต พระนคร บางซื่อ และบางพลัด สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังหรือสจล.และมหาวิทยาลัยขอนแก่น เป็นที่ปรึกษาการสำรวจออกแบบ แบ่งการทำงานเป็นด้านสิ่งแวดล้อม สถาปัตยกรรม วิศวกรรม และโบราณคดีชุมชน ตลอดระยะเวลาสำรวจออกแบบ 7 เดือน เปิดเวทีสาธารณะ แลกเปลี่ยนกับทั้ง 33 ชุมชน พูดคุยเพื่อหาข้อสรุปร่วม ก่อนออกแบบและนำตัวอย่างมาให้ชาวบ้านร่วมแสดงความคิดเห็น ผมเลือกลงพื้นที่เพื่อฟังเสียงสะท้อนจากคนในชุมชนที่มีต่อโครงการที่กำลังจะเกิดขึ้น ตอนนี้ผมอยู่ที่ชุมชนวัดเทวราชกุญชรย่านเทเวศนะครับ ที่นี่เป็นชุมชนเก่าแก่ที่มีชื่อเสียงในเรื่องของการทำอาหารตำรับชาววัง และเป็นหนึ่งใน 33 ชุมชนนะครับในเส้นทางนำร่อง 14 กิโลเมตร ในโครงการพัฒนาริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาที่จะตัดผ่านด้วยครับ ชาวบ้านพาผมเดินสำรวจในชุมชนที่ส่วนใหญ่เป็นบ้านข้าราชการเก่า และผู้ประกอบอาชีพทำอาหารบุฟเฟ่ส่งทั่วกรุงเทพ บางครอบครัวอยู่กันมาตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษ ทุกบ้านมีความผูกพันกับที่นี่ และตกใจไม่น้อยที่ได้ยินข่าวการก่อสร้างดังกล่าว แม้มีการแลกเปลี่ยนในเวทีสาธารณะ แต่อยากให้ชี้แจงรายละเอียดในด้านต่างๆ ให้ชัดเจนมากกว่านี้
ก็อยู่กันแบบ ทุกคนในชุมชนเนี้ยรู้จักกันหมด นะคะ ก็เลยแบบว่าอยู่อย่างแบบมีความสุข วันพระเราก็ไปทำบุญที่วัดกันนะคะ ทุกคนก็เอาข้าวหม้อแกงหม้อกันไปก็ทุกคนก็คุยกันรู้จักกันลูกบ้านนู้นลูกบ้านนี้ คุณจะสร้างเนี่ยสร้างแบบไหนทำแบบไหนเราจะได้เตรียมตัวอยู่ๆมาบอกว่าปี 60 เนี่ยจะมาตอกเสาเข็มแล้วพวกเราตกใจนะคะ เพราะเราอยู่กันมาเป็นแบบนานมากอะค่ะ แล้วไม่ใช่ว่าเราจะยึดติดแต่ที่ตรงนี้นะคะ เราไม่ได้ยึดติดแต่เราอยากอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมตรงนี้ไว้ค่ะ
คืออย่างมากอะเพราะว่าเราอยู่ที่นี่กันมาก็เป็น100 กว่าปีทั้งนั้นนะคะ แต่ว่าเราอยากขอทราบความชัดเจน คือถ้าเป็นความประสงค์ของทางราชการ หรือทางของกรมการศาสนาอะไรเนี่ยมันไม่ใช่ที่ของเราเราก็ไม่มีสิทธิ์อยู่แล้ว เราเป็นแต่เพียงเช่าที่ นะคะ แต่ถ้าเผื่อว่า เป็นความประสงค์ของส่วนรวมของประเทศชาติใดเราก็ต้องยอม แต่ขอให้เราเดือดร้อนน้อยที่สุดเท่านั้นนะคะและขอทราบความชัดเจน เพื่อที่ว่าเราจะได้เตรียมตัวเตรียมใจ ขนอพยพ ที่อะไรของเราลากเง่าของเราออกไปจากที่นี่ให้ได้ทัน
มันก็ดีอย่างก็คือ ถ้าเกิดทุกคนมีส่วนร่วมในการเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยอะไรเนี่ยมันก็เป็นการเสนอแนวคิด ให้กับทางรัฐรู้ทางสจล.รู้ว่าเขาควรจะออกแบบในทิศทางไหน แต่หลาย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 ๆครั้งที่เราเคยเจอเขาเราก็อยากจะได้ แนวหรือแบบที่ทางสจล.ออกแบบมาบ้างเราจะได้รู้ว่าเขาทำอะไรไปบ้าง
เช่นเดียวกับเจ้าของร้านอาหารไทยริมน้ำแห่งนี้มองว่าโครงการจะช่วยปรับภูมิทัศน์ริมสองฝั่งให้สวยงามขึ้น แต่ทว่าสิ่งที่กังวลคือการออกแบบที่อาจส่งผลกระทบต่อวิถีชีวิต อยากให้ภาครัฐเพิ่มระยะเวลาการศึกษาข้อดีข้อเสียในมิติต่างๆให้ครบถ้วนก่อนก่อสร้าง
ต่างประเทศเนี่ยการทำโปรเจกต์ใหญ่ขนาดนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าประเทศแต่ละประเทศที่เขาทำเนี่ยนะเขามีผังเมืองคำว่าผังเมืองเนี่ยเขาใช้เวลาศึกษาอย่างน้อย5 ปีนะแต่ประเทศไทยเนี่ยคุณก็รู้อยู่กรุงเทพมหานครไม่เคยมีผังเมืองผมว่ามันควรจะ <laughs> ยิ่งใช้เวลามากขึ้นกว่าเดิมอีกเท่าตัวอย่างน้อยๆเป็น10 ปีในการเข้าศึกษาวิธีการ ชุมชนวัฒนธรรมที่สำคัญคือวัฒนธรรมชุมชนหรือสิ่งแวดล้อม
ชุมชนวัดสามพระยาเป็นอีกชุมชนหนึ่งที่อยู่ในเส้นทางก่อสร้าง ที่นี่ชาวบ้านยังมีการประกอบอาชีพทำข้าวต้มน้ำวุ้นขาย ผมคุยกับพี่หลิวประธานประชาคมรักสามพระยาว่าปัญหาหลังจากการก่อสร้างเขื่อนกั้นน้ำท่วมเมื่อปี 2556 ส่งผลให้น้ำเน่าเสีย เกรงว่าหากมีการก่อสร้างทางเดินปั่นจักรยานริมเจ้าพระยาจะยิ่งเป็นการสะสมปัญหาเพิ่มขึ้น แต่ข้อดีของโครงการคือกระบวนการทำโบราณคดีที่จะช่วยให้คนในชุมชนริมฝั่งได้มองเห็นถึงที่มาและรากเหง้าของตนเอง
เรามองว่าถ้าสมมติว่าโครงการนี้มันมีข้อดีข้อเสียพูดถึงข้อดีก่อนยังไง
ข้อดีเนี่ยเห็นที่เขามาลงทีละครั้งหนึ่งก็คือการเป็นประวัติศาสตร์โบราณคดี จะฟื้นฟูประวัติศาสตร์ของเราในชุมชน อันเนี้ยถือว่าเป็นข้อดี เพราะว่าไม่เคยมีโครงการไหนริเริ่มแล้วก็ทำแบบนี้ในการเกิดขึ้น คนรุ่นหลังเขาจะได้ทราบว่า ชุมชนเนี่ยมาจากไหนแหล่งกำเนิดเป็นยังไงมีอะไรบ้างทำให้รู้ว่าตรงเนี้ยเคยเป็นอะไรหรือว่าวัดนี้เคยเป็นยังไงชุมชนเนี้ยเก่าก่อนเป็นยังไง อันเนี้ยพี่ก็อยากรู้ แต่ถ้าเป็นในข้อเสียเนี่ยอย่างทางเรียบเนี่ยมันมีข้อเสียของมันอยู่แล้วก็คือหนึ่งก็คือว่าเขาไม่มีแบบให้เราดูว่า หนึ่งง่ายๆ คือการสร้างบ้านบ้านหลังหนึ่งเนี่ย คุณก็จะต้องคิดแบบแล้วคุณจะบอกว่าให้เราช่วยกันออกแบบเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ คุณก็ต้องมีแบบในใจแต่ทำไมทางโครงการเนี่ยไม่บอกกับทางชุมชนโดยตรงว่า เรา หรือว่าจะเอาแบบยังไงเป็นยังไงทำไมต้องให้เราไปช่วยกันออกแบบคุณบอกเรามาก่อนว่าคุณมีแบบเป็นแบบไหนหรือจะช่วยกันปรับปรุงเป็นยังไงทำยังไงอันนั้นน่ะถึงจะมีว่าการเป็นมีส่วนร่วมจริงๆ
แน่นอนว่าการเปลี่ยนแปลงอาจส่งผลกระทบต่อวิถีชีวิตผู้คนที่อาศัยอยู่ริมสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา ผมจึงนำเสียงสะท้อนและข้อกังวลของชาวบ้านไปสอบถามกับภาครัฐที่เกี่ยวข้อง ย้ำว่าโครงการทางเดินปั่นจักรยานเลียบแม่น้ำเจ้าพระยายังไม่ได้ข้อสรุป ต้องทำการศึกษารายละเอียดในมิติด้านต่างๆอีกระยะ ซึ่งทางฝั่งรัฐเองก็มีความตั้งใจแท้จริงคืออยากให้โครงการเป็นจุดเริ่มต้นที่คนและน้ำได้กลับมาใกล้ชิดกันเหมือนเช่นในอดีต ทั้งช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้คนริมสองฝั่งให้ดีขึ้น
จะเป็นการเปลี่ยนแปลง ในภาพรวมที่ดีขึ้น สำหรับทุกคน และภาครัฐเองเนี่ย คือเราทำเพื่อคนทั้งประเทศก็จริงนะครับ แต่ยังไงก็ตามคนที่อยู่ริมฝั่งเนี่ย ซึ่งเป็นโครงการพัฒนาริมฝั่งเนี่ยเราก็จะให้ความสำคัญ กับชุมชน ไม่ว่าจะเป็นชุมชนที่อยู่ในน้ำปัจจุบันเนี่ยซึ่งอาจจะต้องรื้อย้ายออกไป หรือว่าท่านที่มีบ้านเรือนอยู่ริมตลิ่งเนี่ยเราก็จะให้ความสำคัญเราจะมีการสอบถามนะครับขอความคิดเห็นนะครับแล้วก็ปรับ ในสิ่งที่ โครงการจะผ่านในสิ่งที่ ท่านอาจจะอยู่อาศัยอยู่เนี่ยให้มีความกลมกลืนนะครับแล้วที่สำคัญก็คือเนื่องจากว่าชื่อโครงการเนี่ยพัฒนาริมฝั่งเราไม่ได้พัฒนาแต่ว่าสร้างทางเดินเราจะพัฒนาในเรื่องของชีวิตความเป็นอยู่ด้วยเราอยากจะสร้างคุณค่า ให้กับ ชุมชนหรือว่ากลุ่มสังคมหรือกลุ่มกิจกรรมอะไรที่ทางสายนี้ผ่านด้วยครับ
ด้านทีมงานสจล.ที่ลงพื้นที่ทำการสำรวจและออกแบบร่วมกับชุมชน สะท้อนถึงประโยชน์หลายด้านของโครงการพัฒนาริมฝั่งเจ้าพระยา ที่ไม่ใช่เพียงการฟื้นฟูแม่น้ำและปรับภูมิทัศน์ริมฝั่งแต่ยังสืบสานมรดกทางวัฒนธรรมและขับเคลื่อนเศรษฐกิจการท่องเที่ยวและภาพลักษณ์ของประเทศให้ยั่งยืน
แต่ถ้าเราเห็นประเทศอื่นที่พัฒนาไปกว่าเราเนี่ยพื้นที่ริมน้ำเข้าถึงได้ฟรี โหมดที่ทำให้คนเข้าถึงได้ฟรีที่สุดก็คือการเดินก็คือทางเท้ากับจักรยานถ้ามีจักรยานมาเองใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นตรงนี้คือเจตนาว่าถ้าโครงการนี้สำเร็จแล้วก็ได้มีการก่อสร้างจริงนะคะ พื้นที่ริมน้ำจะกลับไปเป็นของคนทุกคนของประชาชนทุกคนได้มีการเข้าถึงได้นะคะแล้วก็เมื่อเข้าถึงได้เกิดอะไรขึ้นมันก็เกิดการพัฒนาอย่างเสมอภาคกันไม่ใช่ว่าพอย่านนี้เป็นโรงแรมโอ้โหสวยงามมากมีน้ำไหลไฟสว่างแต่พอเป็นชุมชนที่ไม่มีใครเหลียวแลเลยเนี่ยก็อยู่กันบนกองขยะที่มันเกิดจากการพัฒนาที่ไม่ค่อยจะถูกรูปแบบเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะอันนี้คือเป้าหมายใกล้ๆที่สร้างแล้วมันเกิดอย่างนี้เป้าหมายไกลๆก็อย่างที่เรียนเมื่อกี้ว่าเจ้าพระยาเราสามารถเป็นมรดกโลกได้
แม้ว่าตอนนี้โครงการจะยังไม่ได้ข้อสรุปนะครับรวมทั้งมีเสียงสะท้อนจากชาวบ้านที่ยังเป็นกังวลกับโครงการที่กำลังจะเกิดขึ้นด้วยแต่ว่าภาครัฐเองก็ไม่นิ่งนอนใจและก็ให้คำยืนยันว่าโครงการนี้จะช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้คนริมสองฝั่งนั้นให้มั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนหมดเวลาของรายการเดินหน้าประเทศไทยผมสุภาชาติสุภาพพิธีลาไปก่อนสวัสดีครับ